แม่จ้า ลูกชายก็ยังไม่นอน ยายเห็นข้างหลังน่ะ ตาดีมากเลย มันจักโมงเหรอ เหนื่อยจักหน่อยไปนอนเด้อลูก มีโอกาสจะไปไหว้ปู่อีกค่ะ ขอบคุณนะครับที่มาหานะ ขอบคุณที่มาหากัน อาจารย์ดีใจมากนะ เวลาที่แบบ ไม่ว่าจะไปจอดปั๊มน้ำมันหรือว่าจอดที่ไหนนะครับ แล้วคนแบบร้องเรียกอาจารย์น๊อตตี้ อาจารย์น๊อตตี้อย่างเงี้ย ก็รู้สึกภูมิใจ รู้สึกดีใจนะครับ เนาะ รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ โห วันนั้นนะ ผมไปห้างแถวสกลนคร ผมเดินเข้าห้างไป โห สาวๆ อยู่ในร้านสเวนเซ่นลุกขึ้นแบบกรี๊ดมากเลยนะครับ กรี๊ดแบบระเบิดร้านเลยนะครับ ผมไม่ได้รูดซิปวันนั้น เนี่ย ขำให้ผมหน่อย ใครขำผมกราบละ ถ้าไม่ขำผมก็กราบละนะครับ ปวดหัว ปวดหัว ปวดหัวมากเลยตอนนี้ โอ้ย หาที่คาดผมก่อนนะ ผมปวดหัว ผมหาแบบ ผมปวดหัวมากเลยตอนนี้นะครับ ผมหาอะไรมาคาดผมก่อน ยางมัดผมผมไม่มี ผมวันนี้มัดผมได้ไหม โอ้ ปวดหัว ปวดหัว นะ เนี่ยแก้ปวดหัวนะครับ ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับ เนี่ย ก็เอายางมัดผมเนี่ยมาแก้ปวดหัวได้นะ ผมทิ้งยาไมเกรนไปเมื่อเช้า ผมคิดว่า เฮ้ย ผมไปเห็นข่าวแล้ว หลวงพ่อท่านแบบ โอ้ ท่านสุดยอดเลย ผมก็เลยเนี่ย คาดหน่อยปวดหัวนะครับ รู้สึกปวดหัวมากเลยนะ เนี่ย ปวดหัว ใครปวดหัวนะครับ เห็นไหม <laughs> ช่วงผมคือรอครับ สวัสดีพี่แต้มครับ อย่าลืมนะครับ ใครปวดหัว